ตัวประธานเองนะก็มาจากทหารกองบัญชาการเหมือนกันนะครับจับใบดำใบแดงได้ใบแดงนะครับ ปี 2540 นะครับก็มาเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็สอบนักเรียนใน10โรงเรียนใน10จะมีโควต้านะสอบแข่งขันไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักเรียนในร้อย และใครที่อยากจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตราชการทหารนะครับ กองทัพเปิดโอกาสให้พวกท่านนะครับ 80% ของการสอบเป็นนักเรียนในสิบนะครับ 80% ก็จะ รับจากทหารกองบัญชาการเท่านั้นนะครับเมื่อ ท่านเข้าไปมีสิทธิสอบทันทีนะครับถ้าท่านที่จบม.6 ใครที่จบม.6 ม.3 นะครับเราก็เปิดโอกาสให้ท่านได้มีคุณวุฒิสูงขึ้นในการเรียนกศน.นะครับ หน่วยก็จะบังคับให้ท่านสมัครทุกคนนะครับเพื่อให้มีผลออกมามีคุณวุฒิสูงขึ้นทุกคนนะครับ นะ ปัจจุบันก็ตชด.นะก็เปิดโอกาสให้ทหารกองบัญชาการที่ปลดประจำการนะได้สอบแข่งขันกันนะนั่นก็โอกาสมีเยอะนะครับตัวประธานเองนะก็มาจาก ทหารกองบัญชาการเหมือนกันนะครับ จบปวช.นะที่เทคนิคโคราชนะครับ ก็ไปทำงานเก็บเงินไม่ได้นะมาคัดจับใบดำใบแดงได้ใบแดงนะปี 2540 นะครับก็มาเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็สอบนักเรียนใน10นะครับ โรงเรียนใน10จะมีโควต้านะสอบแข่งขันไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักเรียนในร้อยนะครับ นะปีหนึ่งก็จะรับประมาณ20กว่าคนนะครับจากนักเรียนใน10นะครับ นั้นโอกาสมีเยอะนะครับใครที่อยากจะมีความเจริญก้าวหน้านะครับในชีวิตราชการทหาร นะแม้เงินเดือนจะน้อยแต่เป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆก็มีเยอะนะครับ นั้นก็เชิญชวนพวกเรานะครับที่ มีอุดมการณ์ มีความมุ่งมั่นนะเข้ารับราชการทหาร นะใครที่ ไม่มีงานทำก็ลองสมัครดูนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆก็มีเยอะนะครับเงินเดือนก็มีเพียงพอสำหรับ บุคคลที่ วางแผนการใช้จ่ายอย่างถูกต้องนะครับมันก็เพียงพอนะครับ